เปิ้นถึงขั้นไปบนเจ้าตี้เนอะ
เจ้าตี้มารขนาดกะ
รักแรกเธอแยกขา รักต่อมาขาเธอไขว้ แต่สิ่งที่จะทำให้ผู้ชายอยู่กับเรานานที่สุด มันไม่ใช่เงินนะ และอีห่ามันใส่เขี้ยวป๋อม และบ่ใส่จ๊อนก๋าง เย็ดวัวตาย เย็ดควายล้ม เย็ดม้าเป็นอัมพาต เย็ดจนร้องขอชีวิต ค่ะ เชิญกันที่น้ำเงี้ยวอ้อมเมือง
แล้วและเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
กลิ่นหอมอุยอุย
โอ้ย
หอมกะปิอ่อยๆ
แม่
ช่วงชิมช่วงหื้อคะแนน
ได้กิ๋นแล้ว แม่เจิญก็เลย
แม่ว่าลำอันตี้แม่ตี้ปากว่าขาแม่ลำก็
แม่ อาวุโส
ต้องใช้ช้อนก๋างเนี่ย
ใช้ช้อนก๋าง
กิ๋นร้อนช้อนกลาง
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ว่าได้แม่
ก็สมัยก่อนนะ เมื่อมา 20 ปี๋แล้ว กะเทยกิ๋นข้าวเป๋นวงเนี่ยกะ และอีห่ามันใส่เขี้ยวป๋อม แล้วบ่ใส่จ๊อนก๋าง มันก็อ้าปากอะ เขี้ยวป๋อมก็หล่นลงมาโป๊ะอย่ามึง เข้าใจ๋ก่อ
ตักหื้อคนเฒ่าก่อนด้วย
ขอบคุณเจ้า เดี๋ยวจะ
คือในหลักนิยมเปิ้นต้องตักหื้อผู้สูงอายุก่อน ละอ่อนก็กิ๋นทีหลัง
โห ลำ
ลำ
แต่ว่าเล่น แต่ว่าเล่น เอาดีๆ
ลำก่อน
10 ให้ 9.5
อันนี้ผ่านก่อแม่
ผ่าน
โอ้ หอม ลำก่อแม่
โอ้ ได้ก่อ หอมลำ
โอ้ ลำ
โอ้ ลำ เฮ้ย ลำ หอม โอ้ มันหอมถ่านเนาะ โอ้ ลำ
ต้องกิ๋นแคบหมูตวยเข้ากั๋น
แต่กะปิเนาะเนี่ย เพราะว่ามันเป๋นกลิ่นสูตรกะปิเนาะ
นี่ แล้วธรรมดาเนี่ย แม่มักไอ้แคบหมูตี้มีมันนะ อันนี้สูตรโลแฟตคือบ่มีมัน
มีมันคือแคบหมูเมือง
แคบหมูเมือง คนเมืองเฮาจะชอบ แต่นี่คือถ้าคนภาคกลางอย่างเปิ้นก็จะชอบแบบโลแฟตเนี่ยเนาะ
ลำค่ะ อ่ะ
ลำรส
อันนี้เฮาถ่ายต๋อนแมลงแต๊ๆ นะครับ ช่วงกับข้าวเย็น ทีมงานใครอยากกิ๋นข้าวห้ามกิ๋นน้ำลายอื้อนะ <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับทีมงาน <laughs> โอเค
นี่ แล้วเขาว่า แตงกวาถ้ากินมันขม แสดงว่างูเลื้อยผ่าน นี่จริงหรือไม่จริง
แต่ว่าเกี่ยวกั๋นจ้ะแม่
บ่เกี่ยว
มันก็
บ่เกี่ยว แต่สมัยก่อนเป๋นเด็กค่านิยมก็จะบอกว่า ถ้าแตงกวาขม แสดงว่างูเลื้อยผ่านนี่หว่า
คนเมืองอู้อั้น คนเมือง
แต่จริงๆ คือบ่ใจ้
ไหนๆ อีแม่ก็มาละวันเนี้ย ขออู้ เปิ้นฮ้องว่ากำสุภาษิตมันก่อ เปิ้นฮ้องว่า
กำเมือง
วันนี้ขอเสนอกำว่า ยามเมื่อฮัก น้ำต้มผักก็ว่าหวาน ยามบ่เจยบาน น้ำตาลก็ว่าส้ม ฟังกำเนาะ ยามเมื่อฮัก น้ำต้มผักก็ว่าหวาน ยามบ่เจยบาน น้ำตาลก็ว่าส้ม
แปลว่า
แปลว่า
มันเป๋นเกี่ยวกับความฮักแม่
โอ้ย แกนว่ะ แกน
ยามเมื่อฮัก ตอนที่เรารักอะ ขนาดน้ำต้มผักก็ยังว่าหวาน ยามไม่เจยบาน แปลว่า ยามเธอไม่สมอารมณ์อ่ะ น้ำตาลที่ว่าหวานเธอก็ว่าเปรี้ยว
ว่าขม
น้ำตาลก็ว่าส้ม
เอาว่าส้มกะ
กับ
อ๋อถ้าเป็นภาคกลางเป็นเมื่อยามรักน้ำต้มผักยังว่า
ผักก็ว่า
หวาน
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 ยามไม่ชื่นชม
เมื่อยามคลานอะไรเงี้ย
ยามบ่เจยบานน้ำตาลก็ว่าส้ม
เอ
น้ำหมายว่าน้ำตาลก็
อ
แสดงว่าความรักห่างหายปุ๊บทุกอย่างก็คือมาลายหายสิ้นไปเนาะอ้าวเหมือนความรักของหนูอะ
เปรี้ยว แม่น
ว้ายแม่
อันนี้ฮักมาหลายรอบละแล้วก็เจ็บหลายรอบละแล้วก็ให้หลายรอบละ
จริงๆแม่อยากจะบอกนะความรักเปรียบเสมือนหนังสือกอไก่นะคะ
ว่าอะไรคะแม่
อ่ะกอไก่ถึงฮอนฮุกใช่ไหม
อืม
เราเปิดมาบทเรียนแรกพยัญชนะตัวแรกที่เราได้เรียนรู้คือกอไก่
อืม อืม
ถ้ารักแรกของคุณเปรียบเป็นตัวกอไก่
อืม
คุณจะจำรักแรกของคุณไว้จนตลอดชีวิต
อื
เอ
ม
เข้าใจก่อน เข้าใจแล้วยัง
เข้าใจแล้วแม่
เข้าใจแล้วไหมเนาะ
แม่
เดี๋ยวคุณแม่ขอฝากก่อน ตะกี้ไก่ก็ หนูอู้อันคำกรสุภาษิตเรียบร้อยแต่ของแม่นะรักแรกเธอแยกขารักต่อมาขาเธอไขว้รักแท้ซอยไวๆรักต่อไปขอขึ้นเองค่ะ
มันจะแจ้งข้าว
เออ
อีมาอู้เรื่องความฮักนะทำไมมหาลัยเนี่ย เดี๋ยวมาจะเนาะท่านผู้ชมกินไปเตยอู้ไปเตยอัน พอลลีนเนี่ยเปิ้นมีความฮักเนอะ เปิ้นถึงขั้นไปบนเจ้าตี้เนอะ
เป็นต้นนี่บัดดีเนี่ยเรื่องเขาจะมาเล่าบัดดีเนาะ
ทุกหัวเปิ้นปิ๊กมาแล้วนางจะไปฟ้อนแก้บนตอนนั้นนางไปเจ้าฟ้อนอยู่สุนศีล
แล้วจะลุกมาก่อน
มาแม่มันมานะกะมาเก็บครัวนะ ใส่เขาไอ้ต้นบัดดีเอามาซ่าหน้าซ่าตาเจ้า
คือ
คือเอ๊ะเดี๋ยวก่อนมันเล่าเองเลยเจ้า เรื่องของเรื่องเขาจะมีแฟนเนาะแล้วก็
อืม
เขาเจ้าก็ไปโบสถ์ว่าแฟนมันละเขาเจ้าไปเนาะมาไปติดชลีนูนะกับคุณแม่ขาแล้วสมัยนั้นมันมีนมมีต้มเนาะเอาไปยังแบบอันกระเทยน้อยอ่ะ
ตอนนั้นยังเป็นสายเหลืองอยู่
เหลืองนิดๆแล้วป้าใจกับตีดไม่ยิงอะกะข้าเจ้ากับมดใหญ่ใดเนาะนี่เลยเจ้าจูดทูบเลยเจ้าไปบนบานสติค่ะก็สาธุสาธุขอให้ลูกอันแฟนลูกได้ปิ๊กมาหาลูกมาอยู่กับลูกเจ้าปิ๊กมาจะขอพระใจปิ๊กมาค่าปิ๊กมาไอ้กะมาฟ้อนแก้บนเฮ้อ
เหลืองนี่เนี่ยเล่าต่อ สรุปผู้ชายปิ๊กก่อน
สติมานขนาดกะ
มา
มาเลยเจ้าป้าใจมากับเนี่ยมาเก็บครัวไปตย
ก็ใจอ่ะปิ๊กมาแต่ปิ๊กมาภาย3 วันแล้วก็พอลลีนก็ไปฟ้อนให้ไปตย
ฟ้อนตยฟ้อนตยให้ตยห้องตย
ปิ๊กมาแต่ปิ๊กมาเก็บครัว
ฟ้อนตยอากะ
โอ้คุณแม่แล้วคุณแม่ให้หยังมันปิ๊กมาเอวหัว
เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าตอนนั้นน่ะ
แล้วก็
ชื่อตอนเรียนหนังสือชื่ออะไรอย่างชื่ออะไร
ชื่อปังปอนเนี่ยเจ้า
ชื่อจริงเหรอคะ
แม่
เมนจะได้เลยขอชื่อผู้ชายชื่ออย่างอ่ะ
วัชรกร
เดี๋ยวคุณเปลี่ยนชื่อฮือ
ว่าอะไรเจ้า
จริงๆแล้วผู้ชายจะไม่กลับมาขนของคือจะต้องเปลี่ยนชื่อและนามสกุลชื่อบุญตามในบัตรประชาชนเนาะชื่อนายบุญทุ่ม
ป้า ย กูว่าละ
นายบุญทุ่ม นามสกุลแซ่ศาสตร์ เกิดที่ตำบลเทกระจาด อำเภอสารกระจาย เกิดเวลาทุ่มตรง ใช่ก็ และก็สนับสนุนโดยครีมทาหน้าซองจู
ว้าว
แต่ผู้สนับสนุนรายการวันนี้คือยาหม่องตี้หื้อดมแต่แกถูกใจ ยาหม่องยี่ห้อหยัง
ยาหม่องวังพรหมครับ
อ๋อ และนี่ใส่นี่เป๋นชุดเจ้าทรงกะลูก
อันนี้เป๋นชุดไทยลื้อคุณแม่
ไหว้
ไหนคะ
ชุดไตลื้อครับ ไตลื้อนี่เป๋นลื้อ ไตลื้องาม
ไตลื้อคือลื้อไอ้นะ ลื้อ ลื้อครัวลื้อ
ลื้อผ้าลื้อครัวมาใส่ไปเลยนั่นน่ะ
แม่ฮ้อนกับแม่หน้าไหม้ หน้าไฟส่อง
อันนี้คือปลายเดือนมกรา
ครับ
จริงๆ แล้วคือแบบกู้ปี๋กู้ปี๋
แม่ จ้ะ มาเต๊อะ ขออันข้าวนึ่งเนื้อง่ายเหรอ
หน้าแม่อย่ามามันแต่มันว่า
มึงต้องเข้าใจว่าอัน ผู้ชายเปิ้นชอบหน้าเลื่อมๆ เป๋นชะนีเกาหลี
แล้วอีแม่ลำก็เป๋นน้ำพริกอ่องเขาเนี่ย แม่ลำก็
แม่หน้าสด
ลำขนาดเลย
นี่มึงตักกูจิมด้วยผมกูจะโหลดก่อน
ไปกินลาบใส่ผงชูรสหน่อย
เกิ่งถุงเจ้า
ผงชูรสไม่ใช่ใส่ธรรมดานะ ฮาวันเฮาเผยนะก็ลักเทใส่ จิมจิม สะแววก็หนุ่มใส่ โอ้
ถ้าเมาตัดน้ำพริกแบบที่แล้วเจ้า ใส่ผงชูรสอะ เรื่องชื่อลือชา
โอเค วันนี้เฮาก็ถือว่ามาเมาท์มอยสัพเพเหระกั๋นตี้น้ำเงี้ยวอ้อมเมืองนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณแม่เอ๋ใสขนาดตี้
เจ้า
มาเป๋นแขกฮับเจิญของเฮา มาจ้วยแป๋งน้ำพริกอ่องสูตรน้ำเงี้ยวอ้อมเมือง หวังว่าอี่แม่คงจะต้องปิ๊กมาถ่ายรายก๋านกับช่อง Ton Variety แหมนะครับผม
จริงๆ แล้วอะวันเนี้ย จริงๆ แล้ววันเนี้ยคือแบบ จะกิ๋นข้าวต๋ามหน้าบ้านนะ แล้วก็จะนอนดูละครอย่างนี้เนาะ อี่น้องพอลีนเปิ้นมาตักหน้าบ้านไฟไหม้พอดี บอกมาหื้อจิมน้ำเงี้ยวสูตร น้ำเงี้ยว
น้ำพริก
น้ำเงี้ยวและน้ำพริกอ่องสูตรคุณต้นเจตพล
เจ้า
ว่าหื้อตะใด สรุปก็บอกอู้เลยตั้งแต่ขั้นต้นแล้วคือ 9.5 เนาะ ความสดของผักหื้อ 10 หน้าคนทำหื้อ
เลิศ
0
น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวหื้อตะใด น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว
ต้องชิมก่อน
น้ำเงี้ยว นี่
ต้องมีก๋านเคาะ
เลิศ
โอ้ อันนี้น้ำมันอย่างมา
ไอ้น้ำรอ น้ำรอ
น้ำรอย่อมาจาก
น้ำเงี้ยวผสมกับน้ำยา
เวลาเมนูที่ร้านเนี่ย เราจะให้เด็กเนี่ยเอาน้ำเงี้ยวกับน้ำยาเนี่ยผสมกัน จะกลายเป็นน้ำรอครับ อร่อยไหมครับแม่ ได้
ถ้าจะอร่อยนี่ต้องน้ำขี้แฮ้ไหลลงไปเลยก่อน
<laughs> ฮะ เราสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับคุณแม่ครับ
นี่ถ้าแม่เป๋นแบบคนหื้อคะแนน คนหน้าตาดีเนาะ แม่ก็จะหื้อหันมาอีก อ่ะ 10 10 คนนี้ ทำหน้าหล่อๆ
<laughs> เช่นถูกนี่คือผ่านกันแม่
ตกรอบ ตกรอบ เข้าใจ เข้าใจว่าตกรอบ
นางเข้าไปแป๋งหูดัง
นางแป๋งหูดังก่อน
หูดังโด่งก็เจ้าว่ะ
หนูจะต้องใจ๊หมอพิเศษ
ตั้งใจ๋ฟัง
ต้องให้หมอพรทิพย์มาทำศัลยกรรมให้ เอาแกะสลักแมวดำที่โดนรถทับอ่ะตี
ตายห้าตายหงเนี่ย
เนี่ยถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เนี่ยมาใส่เลย
มาแปลงหูดังนะแม่เนาะ
แต่จริงๆนะทำก็จ่ายไม่ทำก็จ่าย
โอเค
จ่ายหยัง
ก็ซองไง
อ๋อเออ
ก็ต้องศัลยกรรมแล้วหนูเก็บสตางค์ไว้เลี้ยงผู้ชายเจ้าหนูอ่ะ
แสดงว่าที่ผ่านมาหนูซองไม่ถึง
โอเค
นะเจ้า
ต้องเปลี่ยนชื่อตามบัตรประชาชนบุญทุ่มแซ่ศาสตร์ เกิดที่ตำบลเทกระจาดอำเภอสาดกระจาย และครีมอยากให้หน้าหูออกว่าหน้าแม่เลื่อมใสอย่างแม่ใจครีมทาหน้าซองจู
ซองจู
รถจะรถอย่างรถไถ
รถไถ
แม่นี่ซองจูนี่เป็นครีมคนไทยว่าครีมต่างประเทศ
ก็อู้ไปเลยนะกะ
<laughs> นี่ตลก
ซองจูเนี่ยคือจ่ายผู้ชายไง
ซองไงลูกซอง
แล้วกำลังทำวีซ่า วีซ่าแคนาดานี่ออกสู่เขาหลายคนแล้วไม่หนอ
โอ้ โควิดมา
วีซ่าแคนาดาคือ cancel งานแต่แม่กำลังเตรียมทำวีซ่า
ได้ครับ
เพื่อไปประเทศเปรูเปเงินเปทองเปรู
อ้าวเลิศ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่เอ๋ใสใจบ่ดีคุณแม่ฝากช่องหน่อย subscribe ต้นช่องต้น Variety แม่บอก subscribe
เดี๋ยวแม่จะต้องบินไปมาเลเซียเขาเป็นเปิดประเทศก่อนไปขอวีซ่าประเทศเวเนซุเอลา เพราะว่าสถานทูต ของเวเนซุเอลาอยู่ที่มาเลเซียนะจ๊ะไม่ได้อยู่ที่ไทย
ไม่ต้องไป
ใครจะไปเที่ยวเวเนซุเอลาต้องไปขอวีซ่าที่มาเลเซียค่ะ
แล้วเดี๋ยวปีนี้ต้นต้องไปกับคุณแม่ที่เวเนซุเอลา
เดี๋ยวก่อนไปนะขอบูชาไปทำ EP หน้าเนาะ EP นี้แค่แบบแม่แบบตันมึงแต่กี้กินยาคลายเครียดเข้าไป
ไฟไหม้ก็ถามซื่อ
ไฟไหม้ไปได้เตรียมตัวเลยขี้ประตันซูเตอร์อีมันอัพหน้าบ้าน
เออ
ประตันซูเตอร์กำลังนั่งกินโอวัลตินเล่นโทรศัพท์
คลิปหน้าน่าจะปาแม่ไปมูเตแม่ชอบมูเตเนี่ยปาไป
แล้วเขาว่า ไปมูเตเจ้าไหนปังเจ้าไหนเลือดปลาแม่ไปทำเนอะเพราะตอนนี้แม่ลงแค่หน้าอย่างเดียว
ได้
หน้านาฮุคี
แม่เจ้าเตียนปูจ้าอย่าข้าเจ้าขี้พึ่งสวรรค์พระจันทร์เนี่ยมาถามเนี่ยนี่หูหมดค่ะนี่ตัวปูมูเตค่ะแต่ว่าอันนี้ของเสื่อมละเลยไหน
แต่จริงๆนะคนที่ชอบเล่นไสยศาสตร์อ่ะคือพอลลีน
ฮะ
เพราะเจ้าแม่ พวกเราเจ้าแม่ไสยเวท
โค้งขอพรคือที่รับดูดวงค่ะจบ
แล้วแบบเจ้าทรง
แต่จริงๆนะ จะมัดใจผู้ชายได้หนึ่งความรักใช่ไหมความรักมาก่อนสองความสวย
อ่า
นู่นนี่นั่นแต่สิ่งที่จะทำให้ผู้ชายอยู่กับเรานานที่สุดมันไม่ใช่เงินนะ
อ้าว
มันเป็นอนาคตค่ะ
อนาคตเป็นไงคะแม่
เราต้องปูอนาคตให้ผู้ชายว่าผู้ชายอยากอยู่กับเราแล้วมีอนาคตแล้วผู้ชายจะอยู่กับเรา
อืม
เข้าใจไหม ความรักมาก่อนต่อมาคือหน้าตาสิ่งต่อมาคืออนาคตค่ะ
อืม อืม
เงินทองซื้อไม่ได้ทุกอย่างก็จริงแต่ทุกอย่างมันก็ได้ต้องใช้ด้วยเงิน
เงินทอง
โอเคค่ะ
เงินทองกองแก้วไงก็ขอให้น้ำเงี้ยวอ้อมเมืองขายให้รวยๆนะคะเพราะเรานี้ยอดขายก็ปังมากอยู่แล้วทำวันละ2
ขอบคุณนะครับ <laughs>
หม้อใหญ่ๆ
อืม
ปังมากอยู่แล้วแล้วต้องทำเสริมด้วยนะทำน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องเสริมใครอยากสั่งน้ำพริกก็สั่งได้เลยนะครับ ผ่านช่องทางเพจน้ำเงี้ยวอ้อมเมืองเลยเจ้าขายรัว
สุดท้ายนี้ขอเจ้าของเพจปิดคลิปกับเจ้า
โอเค ฝากช่องด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Ton Variety ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
เย็ดวัวตายเย็ดควายล้มเย็ดหมาเป็นอัมพาตเย็ดจนร้องขอชีวิตค่ะเจอกันที่น้ำเงี้ยวอ้อมเมือง
วู้
ฆ่าเชื้ออะไรฝุ่นห้ามมีนะสำงามขี้แหงามเอยนี่นะ
นะ
ห้ามมีจุดเนอะผู้ชายเวลาเพิ่นแก้ผ้าออกมาเนี่ยเพิ่นก็อยากที่จะเห็นของเนียนของงามแบบไม่ได้แก้มาว่าเป็นลายโคโต้ตะเบอร์ตะเจยบ่ได้เขาจะขอทุกอย่างต้องอเล็ดมึงฆ่าเชื้อไปเนอะถ้ากูมีจุดแม้แต่จุดเดียวกูจะคีบมึงจุดละแสน
จะมองวางโฮมเปิ้ลอันฝากมาให้อีแม่ทาเนี่ยเผื่อแม่มีคนอื่นคันหนึ่งลังวะหนึ่งโหลประมาณนี้
ยาอย่างเหรอ
ยามองวังโฮม
กะ
อีแม่จะ
เอาทาได้หมดกะ
ได้หมดเลย
อีแม่เป็นลมกับไปได้กะ
ได้เจ้า
โหแล้วเวลาอันไปเจออันผู้ชายที่แบบว่าอันแบบว่าอันเนี่ยว่าเคสเมนส์นี่เหรอ
ได้เจ้าแม่เจ้า
อ๋อต้องไปผู้นำก่อนไหมเนาะ
เจ้า
ต้องมีการเช็คสมัยก่อนนะ เช็คเกี่ยวกับความความนี่นะแล้วก็เช็คเกี่ยวกับโอ้น้อง ยังไงแม่สายนะพี่ไปมาหมดละ
<laughs>
แล้วผู้ชายก็ถาม แล้วสรุปมีกลิ่นไหมครับพี่วะ
นี่ปะครับ
ปีว่าน้องไปล้างหน่อยก็ดีนะ
<laughs>
พอมารอบสองนี่ล้างละกายอะค่ะ
นะ
เป็นอย่างนั้นก็เข้าหมูไปเจออีเนาะ
นี่แม่มั่นใจแล้วนะคะเนาะ
ไอ้อย่างก็
ลายคุณหาย
อันนี้โอเคเนาะแม่เนาะได้เนาะ
มันงามมันงามขี้แห
กระถึงข้างนางก่อน อกชุดใหม่นะคะชุดใหม่ซื้อมาตัดใหม่
บ่ยอมใส่
อันนี้ค่ะชุดใหม่ซักใหม่นะไม่ยอมนะ
ชุดของเซตโกน
ของเซสกลของเราเนี่ยนะคะแล้วก็นางก็ไม่ยอมใส่นางต้อง
ตัดใหม่ครับ
เอาเครื่องพ่นไอน้ำออนโต้มาอัน ไล่อันไหนก็
เนี่ย ปัจจัยว่าเราเป็นคนเรื่องมากเราเป็นคนที่แบบว่าดูแลตัวเองอย่างดีเข้าใจก่อนแล้วถ้ามีจุดมีเอยมันอยู่เป็นมันจ้ำมันดำเลยนะอีไรฝุ่นเนี่ยมันดำมันดำมันแบบมันจ้ำมันดำเลยนะบ่ได้
แม่มันดำมันดำ แล้วถ้าหลีหูดำนะคะ
โอ้จะเล่าให้ฟัง ถ้าแคมหลีหูดำเนี่ยมันไปตัดออกอะนะ ตับปิ้งนะนะ ฟิลนะ กลับด้านแล้วก็อันฆ่าเจือ
อากาศเรื่องอากาศอีกเฮ้ย
มาฆ่าเจือกำฆ่าเจือ
แล้วใจแล้วเนาะ
แล้วใจละ
มันฮ้อนเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเรื่องมากนะแม่คือแบบจะมี
อันนี้คือเป็นเทปด่วนนะคะเทปด่วนเทปไฟไหม้เนื่องจากคิวคุณแม่ว่างวันนี้
โอ๊ย ร้อนนะ
เท่านั้นก็เลยต้องมาทำวันนี้
ปกติบอกว่าง
ปีนการลูก
ปกติจะต้องออกกำลังกายเล่นโยคะนู่นนี่นั่นหาของกินอร่อยอร่อยกิน
ร้อนนะแม่กระทะก่อนนะ
แล้วก็มาวันนี้นะมากินอันน้ำเงี้ยวอ้อมเมืองเขาลือฝรั่งฝลือกันนักกันหนามากินลำแตะโดดเด่นตรงกะปิ มึงใจ๊กะปิยี่ห้อหยัง
บ่บอก
ฮะ
กลิ่นกะปิมันกลิ่นไหมฮะ
กะปิหอมแต๊ กิ๋นกะปิต๋าลิงจก ผ้ากีบบ่เฟือง
ตราแม่กุหลาบ
ฮะ
อันนี้กะปิ
เป๋นความฮันเนอร์
เจ้า
อ่ะ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนชุดก่อนเนอะ
เจ้า
อ่ะ ปอจบ อย่าลืมสับตะไคร้ หรือว่าสับตะไคร้ สับที่ช่อง Ton Variety